เคยมั้ย อยู่ใกล้ใครบางคนที่ชอบบ่น ชอบพูดลบๆ ตลอดเวลา แป๊บเดียวเราก็รู้สึกหมดพลัง ทั้งที่ตอนแรกเราก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเลย หรือบางครั้งแค่เดินเข้าไปในห้องที่บรรยากาศมันตึงๆ เราก็รู้สึกกดดัน รู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผล ความรู้สึกพวกนี้ไม่ใช่แค่เรื่องมโน แต่มันคือปรากฏการณ์จริง ๆ ที่เรียกว่า การติดเชื้อทางอารมณ์ หรือ emotional contagion มันคืออะไร นักจิตวิทยาอธิบายว่า มนุษย์เรามีแนวโน้มจะสะท้อนอารมณ์ของคนรอบตัวโดยไม่รู้ตัว เวลาเราเห็นใครเศร้า สีหน้าเขาหรือน้ำเสียงของเขาจะไปกระตุ้นระบบในสมองของเราให้รับรู้และสะท้อนอารมณ์นั้นกลับมา นี่คือสิ่งที่เรียกว่า mirror neurons หรือระบบประสาทกระจก สมองเราไม่ได้แยกชัดว่าอารมณ์นี้เป็นของคนอื่น หรือของเรา แต่สมองรับไว้ก่อน และจำลองความรู้สึกนั้นขึ้นมาในตัวเราเอง เหมือนกับเวลาที่เราดูหนังเศร้าแล้วร้องไห้ตาม ทั้งที่เราไม่ได้รู้จักตัวละครนั้นเลย แต่มันทำให้เรารู้สึกอิน รู้สึกเหมือนกำลังเจ็บอยู่จริง ๆ ทีนี้ลองจินตนาการดูว่า ถ้าทุกวันเราอยู่ใกล้คนที่ชอบพูดลบๆบ่นนั่นบ่นนี่ หงุดหงิดง่าย มองโลกแย่ไปหมด สมองเราก็จะถูกตั้งโปรแกรมใหม่ ให้ค่อยๆกลายเป็นคนที่คิดลบตามไปด้วย และที่แย่กว่านั้นก็คือ เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าเรากำลังเปลี่ยนไป เราแค่รู้สึกเหนื่อย รู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่อยากเจอคน แต่ที่จริงมันคืออารมณ์ที่เราดูดซึมมาจากคนอื่นตลอดเวลา แบบนี้อันตรายไหม มากเลย เพราะมันไม่ใช่แค่ทำให้เรารู้สึกแย่ชั่วคราว แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก เปลี่ยนวิธีที่เราตัดสินใจ และอาจเปลี่ยนวิธีที่เราปฏิบัติกับคนอื่นไปเลย แล้วเราจะป้องกันยังไง อันดับแรกเลย อย่าเพิกเฉยต่อพลังงานของคนรอบข้าง เวลาเราอยู่ใกล้ใครแล้วรู้สึกว่าพลังเราหายไป รู้สึกหมดพลัง รู้สึกโดนดูดอารมณ์ ให้ลองสังเกตไว้เลยว่า เราอาจกำลังเจอผู้แพร่เชื้อทางอารมณ์อยู่ก็ได้ 2. อย่าปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับคนแบบนั้นนานเกินไป ใช่ค่ะ เราอาจเลี่ยงไม่ได้ทั้งหมด โดยเฉพาะถ้าเขาคือเพื่อนร่วมงาน คนในครอบครัวหรือคนใกล้ตัว แต่เราสามารถเลือกโฟกัสได้ เราสามารถหาพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง หรืออย่างน้อยก็สร้างเกราะให้จิตใจเราด้วยการคิดบวก หรือพักใจเมื่อมีโอกาส 3. ฝึกสติ รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง เมื่อไหร่ที่เรารู้ว่า ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ของเรา แต่เป็นอารมณ์ที่เรารับมาจากคนอื่น แค่รู้ทันก็เหมือนเราได้ปลดเชื้อออกไปแล้วครึ่งหนึ่ง สุดท้ายนี้ ถ้าเราอยากเป็นคนที่มีพลังงานดีๆ ก็ต้องเริ่มจากไม่เป็นผู้แพร่เชื้อแย่ๆ ให้ใครก่อนเหมือนกัน เพราะอารมณ์ของเราก็ส่งต่อให้คนอื่นได้เหมือนกัน ลองกลับมาสังเกตดูนะ วันนี้เราเป็นคนดูดพลังจากคนอื่น หรือเป็นคนส่งพลังให้เขา ถ้าคลิปนี้เตือนใจคุณได้บ้าง อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามไว้นะคะ เราจะได้ไม่พลาดเรื่องที่รู้ไว้แล้วใช้ได้จริง